ต่อมาค่ะ คำกริยาที่ใช้บ่อยนะคะ להזמין แปลว่าจองนะคะ לשלם แปลว่าจ่าย לנקות แปลว่าทำความสะอาดนะคะ להישאר พักอยู่นะคะ לעזוב לעזוב นะคะ ก็คือออก ออกจากนะคะ לפתוח לפתוח นะคะ ก็คือเปิดนะคะ לסגור ปิดนะคะ לעבוד לעבוד ทำงาน לישון นอนนะคะ คำศัพท์พื้นฐานนะคะ มาดูกันค่ะ קבלה קבלה แผนกต้อนรับนะคะ แผนกต้อนรับ คำว่า פקיד קבלה หมายถึง พนักงานต้อนรับชายนะคะ פקידת קבלה พนักงานต้อนรับหญิง คำว่า אורח אורח แขกชายนะคะ אורחת אורחת แขกผู้หญิงนะคะ ในกรณีที่มีหลายคนนะคะ จะพูดว่า אורחים אורחים นะคะ คำว่าการจองใบจองนะคะ พูดว่า הזמנה การจองใบจองนะคะ ก็คือการ booking นั่นแหละ คำว่า מפתח ก็คือกุญแจนะคะ ถ้ามีหลายอันจะพูดว่า מפתחות นะคะ คำว่าห้องพัก חדר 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 ห้องพัก קומה קומה แปลว่าชั้นของอาคาร מעלית מעלית ลิฟต์ מדרגות מדרגות หมายถึงบันไดนะคะ คำว่า שירותים ห้องน้ำ מקלחת מקלחת ห้องอาบน้ำ מיטה זוגית מיטה זוגית เตียงคู่ מיטה יחידה เตียงเดี่ยว חשבון חשבון ใบเสร็จหรือบิล חשבונית หรือคาบาลา หมายถึงใบเสร็จรับเงิน ดาร์โคน หนังสือเดินทาง מזגן หมายถึงเครื่องปรับอากาศ โทรทัศน์ טלוויזיה טלוויזיה ארוחת בוקר ארוחת בוקר อาหารเช้า מפתח חדר กุญแจห้อง לנקות ניקיון ניקיון ความสะอาด หรือการทำความสะอาดนั่นเองนะคะ